หนองน้ำอาถรรพ์ เรื่องเล่าเขย่าขวัญ จากเว็บไซต์ คลังสยอง เรื่องที่จะนำมาเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องจริงที่ข้าพเจ้าได้พบ เห็นมาด้วยตนเอง ได้เกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายเดือนมีนา ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้พิจารณาแล้วว่า สมควรที่จะนำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน เพราะจะได้รู้ว่าในโลกนี้ ยังมีสิ่งที่ลี้ลับมหัศจรรย์อยู่ และเป็นเรื่องยาก ที่จะเกิดปรากฏการณ์เหล่านี้ ขึ้นให้เห็นสักครั้งหนึ่ง จึงขอฝากท่านผู้ฮู้ผู้มีปัญญา พิจารณาเบิ่งว่า เรื่องราวที่มันได้เกิดนี้ และเรื่องราวมันจะเป็นแนวใด เฮาไปรับฟังกัน เรื่องมันมีว่า ซานเป็นลูกชายคนที่สองของคุณลุงข้าพเจ้า เมื่อเติบโตขึ้นมาก็ได้ศึกษาเล่าเรียน จนจบชั้นมัธยมปีที่สาม แต่บ่ได้เรียนต่อจึงได้ไปเรียนขับรถกับญาติฝ่ายของพ่อที่อยู่ในเมืองได้หนึ่งปี ต่อมาก็ได้มาหางานทำที่กรุงเทพ โดยมีเพื่อนฝูงที่ไปทำงานก่อนช่วยติดต่อหางานให้ คือขับรถแท็กซี่รับจ้าง โดยเช่าจากเฒ่าแก่เป็นรายวัน และได้ค่าประกันพร้อมเสร็จ เขาได้ขับรถแท็กซี่รับจ้างอยู่ได้ปีกว่า เฒ่าแก่ก็ให้ไปขับรถที่บ้านส่งลูกๆไปกับโรงเรียน คงจะเป็นเพราะเขานั้นเป็นคนดี ซื่อสัตย์สุจริต ได้เงินเดือน เจ็ดพัน บาท ให้ที่พักอยู่ด้วย โดยบ่ได้เสียค่าเช่าห้อง ค่าน้ำ ค่าไฟ แต่ละประการใดๆ ต่อมาซานได้ไปรู้จักกับสาวสวยคนหนึ่ง มีอาชีพเป็นแม่ค้าขายอาหารอีสาน มีลาบ ต้ม ส้มตำ อยู่แถว นางเลิ้ง เป็นคนภาคอีสานเช่นเดียวกัน บ้านอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด ซานได้ไปอุดหนุนฮ้านนี้เป็นประจำ ความคุ้นเคยสนิทสนมกัน เฮ็ดให้เกิดความฮักความเห็นใจกันขึ้น และได้ไปมาหาสู่กันเป็นเวลานานเกือบปี ทั้งสองก็ได้ตกลงจะแต่งงานกัน ซานเขาได้เก็บหอมรอมริบเงินทองไว้ได้พอสมควร จึงขอลาออกจากงานเพื่อกลับบ้านพร้อมด้วยสาวคนฮัก เมื่อถึงกำหนดวันแต่งก็ได้จัดการเครื่องขันหมาก ข้าวของจำเป็นขึ้นรถสองแถวหนึ่งคัน พร้อมด้วยญาติพี่น้องร่วมไป สาวกว่าคนได้ออกเดินทางไปตั้งแต่ตีสี่ในวันนั้น เพื่อให้ทันเวลาการแต่งงาน ในเวลานั้นข้าพเจ้าก็ได้ไปร่วมงานด้วย ไปถึงบ้านเจ้าสาวเวลาประมาณ เจ็ดโมงสามสิบนาที ซึ่งห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบสอง กิโลเมตร พวกเราได้การต้อนรับจากฝ่ายเจ้าสาวเป็นอย่างดี และเป็นกันเองทุกอย่าง เมื่อถึงกำหนดเวลาแต่งงาน เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เข้าพิธี นั่งเคียงคู่กันหน้าต้นบายศรี เพื่อทำพิธีสู่ขวัญตามประเพณีของชาวอีสานบ้านเฮา เมื่อเสร็จพิธีแล้ว ต่างก็ผูกข้อมือให้ศีลและให้พรกัน ต่อจากนั้นก็มีการสัมมนาคารวะเจ้าโคตร ญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธี จากนั้นก็ได้มีการเลี้ยงข้าวปลาอาหาร เหล้าเบียร์ โดยเฉพาะเจ้าภาพทางฝ่ายหญิงเลี้ยงฝ่ายชาย มีการเว้าลมหยอกเย้าสนุกสนานเฮฮากัน อยู่ประมาณเกือบเที่ยงวันก็ได้พักผ่อน จนถึงเวลาบ่ายสอง ทางฝ่ายเจ้าสาว และเจ้าบ่าวก็ได้อำลากลับบ้าน ก่อนจะกลับทางญาติฝ่ายเจ้าสาวก็ได้เตรียมอาหารการกินฝาก เพื่อจะได้รับประทานระหว่างทางในเวลาหิว ได้เวลาก็พากันสั่งลา แล้วก็พากันไปขึ้นรถเพื่อเดินทางกลับบ้าน รถได้มุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมือง แล้วออกถนนใหญ่มุ่งหน้าสู่จังหวัดยโสธร พอรถได้วิ่งมาผ่านทุ่งนาป่าละเมาะไปประมาณ สามสิบ กิโลเมตร พวกเฮาก็ได้เบิ่งเห็นหนองน้ำแห่งหนึ่ง และที่ริมฝั่งก็มีต้นหว้าใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากถนนใหญ่ประมาณ สิบห้า วา ข้าพเจ้าจึงได้บอกคนขับรถให้สะลอแล้วหยุดลงใต้ต้นหว้า เพื่อหยุดพักและรับประทานอาหาร เมื่อรถหยุดทุกคนก็ได้พากันทยอยลงจากรถและพักอยู่ห่มต้นหว้าเพื่อหยุดพักและรับประทานอาหาร ส่วนใหญ่บ่ลงไปอาบน้ำ มีแต่ข้าพเจ้าและผู้หญิงแก่ สามหาสี่ คนที่อาบน้ำในหนองนั้น เพราะอากาศมันร้อนเหลือเกิน เมื่อได้พากันลงไปอาบน้ำ แทนที่จะอาบน้ำล้างตัวธรรมดาก็หาบ่ แต่พากันลิ้นน้ำ เอามือกระทุ้งน้ำให้ดังเป็นเสียงก้อง พร้อมฮ้องเพลงและหยอกเย้ากัน เสียงหัวเราะเฮฮาดังกึกก้องไปหมดในบริเวณนั้น นอกจากนั้นแล้วก็ได้พากันเด็ดเอาดอกบัวมาเล่นกัน ห่างจากหนองน้ำไปทางทิศเหนือ ประมาณแปดวา เป็นเนินดินที่ราบสูงประมาณหนึ่งไร่ มีต้นโพใหญ่อยู่ตรงกลาง ใต้ต้นโพมีศาลเจ้าปู่ตาตั้งอยู่ มีต้นตะเคียน ต้นตะแบก ต้นประดู่ ต้นเต็งลัง เรียงรายกันในบริเวณนั้น และมีก่อไฟประมาณ ห้าหก ก่อ เรียงกันล้อมรอบในเนินดินนั้น ทุกคนที่ลงไปเล่นน้ำในหนองหาฮู้หรือบ่ว่าหนองน้ำนี้เป็นที่หวงแหนของเจ้าปู่ตามาช้านานแล้ว ไผจะล่วงเกินบ่ได้ ในขณะที่พากันลงเล่นน้ำสนุกสนาน เพลิดเพลินกันอยู่นั้น ได้เกิดสิ่งแปลกประหลาดขึ้น คือได้มีงูใหญ่ตัวหนึ่งเท่ากับต้นพร้าว สีขาวสลับดำ โผล่หัวสู่คอพ้นน้ำขึ้นราวสามศอก อาปากแลบลิ้น ตาทั้งสองเท่าไข่เป็ด และมีสีแดงเหมือนไฟ ทุกคนเมื่อมองเห็นต่างตกตะลึง ฮ้องกรีด พากันตะเกียกตะกายหนีขึ้นฝั่ง อย่างบ่คิดชีวิต ผู้หญิงบางคนเมื่อขึ้นฮอดฝั่งก็สลบ ต้องช่วยกันพยาบาลอยู่นานจึงฟื้น เมื่อทุกคนขึ้นฝั่ง งูใหญ่ตัวนั้นก็มุดดำลงน้ำหายไป ข้าพเจ้าเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง เมื่อขึ้นจากหนองน้ำหมดแล้ว นึกว่าจะรับประทานอาหาร ทุกคนกลับบอกว่าบ่ต้องให้ฟ้าวกลับบ้านดีกว่า เพราะมีเหตุการณ์บ่ดีเกิดขึ้น ต่อจากนั้นก็พากันทยอยขึ้นรถ เตรียมตัวจะออกเดินทางกลับบ้าน แต่พอคนขับได้ขับรถไป สตาร์ทรถกลับบ่ติด สตาร์ทเท่าใดก็บ่ติด ได้ตรวจเบิ่งน้ำมันเครื่องรถยนต์ สายไฟ ตรวจเบิ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นปกติดี ทุกคนเศร้าใจไปตามๆกัน จึงพากันลงจากรถ นั่งจับกุมคอยรอเวลารถจะติด ในขณะนั้นมีชายคนหนึ่งเดินผ่านมาใกล้ๆ สะพายข้องเอาเหพาดบ่า เข้าใจว่าคงไปทอดแหหาปลากลับมา ได้เห็นพวกเขานั่งจับกลุ่มลมกัน และเห็นคนขับรถกำลังสตาร์ทรถอยู่ แต่บ่ติด จึงได้ถามว่า พวกท่านมาจากไส และจะไปไส ข้าพเจ้าก็ได้บอกว่า มาจากจังหวัดร้อยเอ็ด ไปงานแต่งหลานชาย สำเร็จแล้วจะพากันกลับจังหวัดยโสธร และได้มาแวะพักผ่อนอาบน้ำที่หนองน้ำนี้ แล้วจะพากันกลับบ้าน แต่สตาร์ทรถบ่ติด บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ได้ตรวจเบิ่งรถก็ปกติดี ชายคนนั้นได้กล่าวต่อไปอีกว่า ที่พากันลงอาบน้ำ ได้ขออนุญาตเจ้าปู่ตาก่อนแล้วหรือบ่ พร้อมกับชี้มือไปที่ต้นโพใหญ่ ได้พากันส่งเสียงดังหรือบ่ พวกเฮา ผิดไปแล้ว เพราะบ่ฮู้ว่าเจ้าปู่เจ้าตาจะหวงห้าม กรุณาช่วยพวกเฮาด้วย ชายคนนั้นได้บอกว่า ให้คนไปหาดอกไม้มา ถ้ามีธูปเทียนด้วยจะยิ่งดี ท่านเจ้าปู่ตาใจดีอยู่ดอก ข้อยรู้สึกดี เพราะ ที่นาข้อยก็ติดอยู่กับหนองน้ำแห่งนี้ จากนั้นก็ได้ให้คนฟ้าวไปหาธูปเทียนดอกไม้ บังเอิญมีเหลืออยู่ในรถ พอหามาได้ แล้วชายคนนั้นก็พาพวกเขาทั้งหมด ไปที่ศาลปู่ตา ใต้ห่มต้นโพใหญ่ เมื่อไปฮอด ก็ได้พร้อมกันก้มกราบ แล้วชายคนนั้นก็จุดธูปเทียนวางดอกไม้ในจาน และได้กล่าวคำขอขมาลาโทษแทนพวกเขาว่า
เจ้าปู่ตาเอ้ย พวกญาติพี่น้องมาจากร้อยเอ็ด ไปงานแต่ง จะเดินทางกลับยโส ได้พากันพักที่ห่มไม้อาบน้ำในหนอง เพราะบ่ฮู้ว่า เจ้าปู่ตาหวงแหน ได้กระทำผิดไปแล้ว โปรดจงยกโทษให้อภัย อโหสิกรรม ให้พวกญาติพี่น้องทางไกลด้วยเถิด
เวลาก็เกือบจะโพเพแล้ว ทันใดนั้นเทียนที่จูดไว้ก็ดับวูบลงไปทันที แสดงว่าเจ้าปู่ตาได้ให้อภัยพวกเฮาแล้ว จึงพากันกลับบ้านโดยบ่ต้องพะวะพะวงต่อไป ทุกคนก็พากันดีใจตามๆกัน ต่างยกมือพนมกล่าวขอบคุณเจ้าปู่ตาและขออำลา เมื่อพากันไปหารถ คนขับขึ้นไปสตาร์ทครั้งเดียว ก็ติดอย่างน่าแปลกใจและประหลาดใจ ทุกคนต่างดีใจและกล่าวขอบคุณ และอำลาชายใจดีคนนั้น แล้วพากันขึ้นรถออกเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดยโสธร ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันว่า น่าอัศจรรย์ งูใหญ่ตัวนั้นคงจะเป็นเจ้าปู่ตาจำแลงมาบอกเฮา และเฮ็ดให้เฮาสตาร์ทรถบ่ติด แต่เมื่อขอขมาลาโทษแล้ว ทุกสิ่งอย่างก็เป็นไปในทางที่ดี สิ่งที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์มีจริงในโลกนี้ มีอยู่สี่ห้าคนที่ร่วมมาในรถบอกว่าบ่เคยเชื่อ บ่เคยเห็นสิ่งลี้ลับอย่างนี้ บัดนี้เชื่อแล้ว เพราะได้รู้เหตุการณ์และเห็นด้วยตา ค่ำหลายแล้วตะเว็นกำลังจะลับฟ้า ฝูงนกกาพากันทยอยบินกลับคืนคอน พวกเฮาได้พากันกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพทุกประการ แหล่งที่มาจากหนังสือโลกลี้ลับ